แทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้วมันจะสว่างมันจะไม่เป็นหมอกไม่ต้องไปผ่าตัดคือเรียกว่าดีได้ผลดีมากมากเลยจ้ะอาการมันก็ดีขึ้นมากอาการคันอาการเป็นฝ้าฟ,า,ฟางมันก็หายไปก็เป็นต้อกระจกมาเกือบ20ิปีแล้วตาฝ<า>้าฟางมอง <ฮา S 3> ไม่ค่อยเห็นรับประทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮะ<า>ตาฝ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับตาก็สว่างดีแล้วครับไม่มีแพ้แสงอะไรแล้วครับ วันนี้นะคะเราจะได้มีโอกาสไปพูดคุยนะคะสัมภาษณ์คุณป้านะคะที่มีปัญหาดวงตาเกี่ยวกับต้อกระจกค่ะเราจะได้พูดคุยนะคะสัมภาษณ์ถึงความรู้สึกที่ทานดีคอนแทกไปแล้วค่ะมีอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างนะคะ,ะเดี๋ยวให้คุณแม่แนะนําชื่อแล้วก็อายุนิดนึงค่ะแม่ชื่อนางถนอมโดดสุดอายุ8ปดติดสองเป็น ต้อกระจกก่อนหน้าเนี่ยคะ่ะคุณแม่มีอาการยังไงบ้างคะก่อนที่จะได้มาทานดีคอนแทกอะคะ่ะก็แต่ก่อนนี้มันก็คือมันเป็นถ้าไม่ใส่แว่นนี้ออกมามันก็จะเจ็บๆคันๆเนี่ยมันมีมีอันเครืองแล้วก็ถ้าใส่ใส่แว่นมันก็มันก็ช่วยได้นิดหน่อยแต่มันมันก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่หแต่พอมามาทานนี้ก็คือได้ผลค่ะได้ผลดีอันนี้แค่ได้สองเดือนนี่คือ แทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้วก็คือมันจะสว่างมันจะไม่เป็นหมอกมันจะคือว่าได้แสงสว่างขึ้นเยอะ,ะก็ภูมิใจที่จะไม่ต้องไปผ่าตัดออได้ทานนี้แล้วก็คือเรียกว่าดีได้ผลดีมากๆเลยจ้ะก<ต>่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้นะคะคุณแม่บอกว่าอยากจะไปตัดแว่นนะคะใช่ไหมคะ,ะ,คะอยากจะไปตัดแว่นแต่พอไปตรวจแล้วเขาบอกว่าตัดไม่ได้แล้วมันม,มันหมด สายตาหมดสายตาท่านไม่สามารถจะตัดได้มานั่งคุยกับปรึกษาลูกๆหลานหลานลูกก็บอกว่าก็ไปได้ตัวยาอันนี้มาก็เอาเบอร์มาให้ก็ติดต่อทางนี้ก็คือว่าแม่ไม่ต้องไปผ่าแล้วต่อไปเนี้ยดีมากได้ได้ดีมากๆเลยช่ พอได้ทานไปนะคะ,ะคุณแม่ก็มีอาการแพ้แสงหายไปนะคะ <ไป S 1> หมอกหมอกก็จางลงค่ะตาผ้ามัวก็มองเจ่มชัดขึ้นใสขึ้นนะคะจะดีใจอะเรียกว่าคือไม่ต้องไปหาหมอนั่นแล้วคือจะ,จะคือจะใช้ตัวนี้เรื่อยๆไปค่ะวันนี้นะคะคุณแม่ก็ได้บอกว่าดีใจนะคะแล้วก็ประทับใจในสินค้าดีคอนแทคเรานะคะวันนี้คุณแม่มั่นใจไหมคะว่าทานแล้วปลอดภัยคะ่ะ มั่นใจมากเลยค่ะทานแล้วได้ปลอดภัยมากคือคมันจะเกี่ยวกับว่าความดันด้วยความดันสูงนะแต่แล้วรู้สึกว่าทานมัมนก็จะจะดีขึ้นคือมันจะไม่ปวดกระบอกตาอะไรแบบเนี้ยแม่ซื้อบุญรักอายุเจสบอดปีแม่มีอาการคันตาแสบตาเป็นฝ้าเป็นอะไรมองไม่ซัด มีน้ำตาไหลด้วยไหมคะมีน้ำตา,หาไหลน,น้ำตาหาัวตานิคันมากแดงหมดยิ่งสีขยี้ยิ่งแดงยิ่งอักเสบค่ะแล้วมองเห็นเหมือนกับมีจุดดำๆแมงวีใช่ไหมคะจ้า,ะะจาเป็นอย่าง,งานั้นแหละเหมือนมะเร็งวีแล้วคุณแม่ได้ทานดีคอนแทคไปอาการเป็นอย่างไงบ้างหลังจากที่ทานแล้วอะคะ่ะคุณแม่มันก็อาการมันก็ดีขึ้นมาก เพราะว่าอาการคันอาการเป็นฝ้าฟางมันก็หายไปมองก็ซัดขึ้นประทับใจมันอาการมันดีมากมันหายไปเลยไม่มีอาการเหมือนเดิม<ะ>แต่แม่ก็จะทานต่อไปเลยจ้ะ ก็คุณแม่ได้ทานดีคอนแทคแล้วก็ประทับใจนะคะการมองเห็นที่คุณแม่มีอาการตาผ้ามัวแพ้แสงน้ำตาไหลก็หายไปค่ะเราอยู่กับคุณลูกค้าที่มีปัญหาเกี่ยวกับดวงตานะคะต้อกระจกค่ะมีปัญหาดวงตาเราได้ทานดีคอนแทคไปนะคะเดี๋ยวเราจะพูดคุยกับคุณลูกค้าท่านนี้ด้วยกันผมชื่อนเะจริญสพภึกศรีอายุ82ปีครับค่ะคุณพ่อคะก่อนหน้านี้มีปัญหาดวงตาอย่างไรบ้างคะก็เป็นต้อกระจกมาเกือบ20ปีแล้วก็มียายในดวงตา ตาฟ้าฟางมองไม่ค่คอยเห็นขับรถไม่ได้ค,ครับตอนกลางคืนก็ขับรถไม่ได้แพ้แสงมองไม่ชัดใช่ไหมคะใช่ครับใช่ครับหลังจากที่คุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปในหนึ่งกล่องแรกค่ะมีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะก็ใยมันก็หายไปนะฮะ,ะตาฟ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับ ค่ะตอนนี้นะคะคุณพ่อก็ทานดีคอนแทคไปแล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้นมองแจ่มชัดขึ้นนะคะใยที่เป็นอยู่ก็หายไปนะคะค,คุณพ่อหายครับาหายหมดค่ะคุณพ่อประทับใจในผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคอย่างไรบ้างคะก็รับประทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮะก็สบายดีขับรถกลางคืนก็ได้ตาก็สว่างดีแล้วครับก็ไม่มีแพ้แสงอะไรแล้วครับค่ะคุณพ่อมั่นใจนะคะว่าผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคเราทานแล้วปลอดภัยค่ะ ครับไม่มีผลข้างเคียงเลยครับค่ะ,ะคุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปแล้วนะคะรู้สึกว่ามั่นใจนะคะค่ะทุกท่านที่ดูคลิปนี้อยู่ในวันนี้นะคะก็อยากจะให้ได้ลองทานดีคอนแทคดูนะคะที่มีอาการแพ้แสงแสบคันเคืองตานะคะคน้ําตาไหลเป็นต้อนะคะหรือมีอาการนะคะเป็นวุ้นในตาเสื่อมคะ่ะสามารถทานดีคอนแทคได้เลยนะคะค่ะสนใจนะคะสั่งซื้อเบอร์โทรด้านล่างนี้คะ่ะดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี D ีคอ t a c t สุดยอดผลิตภัณฑ์คายดีอันดับหนึ่งในเอเชียโดยนวัตกรรมนานโนเทคโนโลยีซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็วสารซานโทฟิลและคลายท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรืองจะเข้าไปบำรุงกอประสาทต,ตาและสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟืนฟ้นฟนูดวงตาได้ดีขึ้น D ีคอ t a c t ช่วยบำรุงดวงตาเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตาอาทิจอประสาทต,ตาหลุดลอก ตอหินตากระจกจอประสาทตาเสื่อมจอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวานสายตาพร่ามัวสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงตาบอดสีตาล้าจากการทำงานหนักผู้ที่ใส่คอนแทคเล่นเป็นเวลานานตาแห้งหุ้นในลูกตาเสื่อมเยื่อบุตาอักเสบดีคอนแทค ช่วยส่งเสริมการมองเห็นช่วยป้องกันจอตาเสือ่อมลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจกช่วยรักษาการรับสีของตาดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วยดีคอนแทค